นนี้ กล่าวถึงเวียงวังเวิงวังเวินน้ำกระแสสิน ถิ่นพ่อสุทโธธรรมน้ำทิพย์บดีไทย อหังวาหิปวงคหายาศรีปทุมมา องค์มหานาคราชเจ้าขอยำเข้าให้อยู่เย็น ขอให้เป็นโพธิ์ไทรแก้วสีสีแล้วองค์ปู่ย่า ขอบูชาเป็นมานพโคพระบารมีไทยบนบ่าเท้า กล่าวแก่นวัง โอ้ย ละนา กายะวาจาจิตตัง อหังวันทา นาคาธิบดีศรีสุทโธ วิสุทธิเทวา ปูเชมิ กายะวาจาจิตตัง อหังวันทา นางพญานาคินีศรีปทุมมา วิสุทธิเทวี ปูเชมิ เมตตัญจะมหาลาโภ ปิโยนาคะขันธปริตตัง สีสีแก้ววันทาแล้วให้สมพร ศรีสุทโธแห่งบาวร จอมนาโคธิบดีไทย ขอวันทาย่อไหว้ ย่าศรีปทุมมา โคพระบารมีนพผู้จบงามบาดาลควร ขอให้บุญสู่คำนำห้อยสุบาทยาง เนื้อวางคิ้วพระไตรแก้ว หุงเฮืองแล้วแน่พร วอนอินทาพรหมไทย เทวาทุกคนแห่ง มาแสดงสักขีฟ้า นาคาเจ้าปราจาเริญ เชิญทั้งสองพระองค์เจ้า ปัดเป่าให้เย็นสม คมแห่งวังนาคราช พระบาทไทยเงินดี เสียงกลองปี่เสพสอง ย่อยองของสนั่น คันเข่งขึ้นคงฟ้า ศรัทธาเจ้า ขอสุโธ